พบกันเช่นเคยนะครับ สวัสดีพี่น้องสมาชิกที่กำลังรับชมนะครับ วันนี้แอดมินนำแนวทางมาฝากนะครับ ประจำงวดวันที่ 25 มกราคม 65 นะครับ ในช่วงเวลา 17 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ เป็นหวยฮานอยประจำวัน <coughs> นะครับ เป็นหวยฮานอยประจำวันนะครับเรียกว่า 3 รอบ 3 รายการ 17 นาฬิกาเป็นฮานอยพิเศษ 18 นาฬิกาเป็นฮานอยปกติแล้วก็ 1 ทุ่มหรือ 19 นาฬิกาเป็นฮานอย VIP นะครับ เอามาฝากพี่น้องสมาชิกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ <coughs> ได้เลขเด่น 2 ตัวนะครับ คือเลข 1 กับเลข 4 นะครับ ชุดเด่นเน้นฟันเจาะ 6 ตัว แล้วก็ชุด 3 ตัวตรงนะครับ 415 915 นะครับ ชุดเด่นเน้นฟันเจาะ 6 หางนะครับ 25 47 26 49 15 แล้วก็ 18 นะครับ เอามาฝากพี่น้องสมาชิกคนไหนที่ติดตาม นะครับ ก็อย่าลืมนะครับเข้ามาดูหลังจากที่สัญญาณการรับชม นะครับได้ลงโพสต์ หรือว่าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดจากแนวทางจากแอดมินเป็นประจำนะครับ เรียกว่าสามารถ นะครับติดตามดูได้หลากหลายรายการนะครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ วันเสาร์กับวันอาทิตย์ก็ มีหวยต่างประเทศ นะให้ เป็นข้อมูลนะครับให้กับพี่น้องสมาชิกด้วยนะครับ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้เอาฮานอยมาฝากนะครับ ได้เลขเด่น 2 ตัว นะครับ คือเลข 1 กับเลข 4 นะครับนะ415 915 เป็นชุด 3 ตัวนะครับ แล้วก็ เด่นเน้นฟันเจาะนะครับ 2 ตัว 25 47 26 18 15 แล้วก็ 49 แล้วก็ชุดสำรองอีก 8 หางนะครับ ก็ขอให้พี่น้องสมาชิกทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ